เพื่อนๆครับเลยดูเพื่อนๆดูหมอกดิครับ
สวยไหมครับ
สวยมากเลยครับ
เอาไปเดินสะพานเดินตรงที่สะพานเลยครับ อือหืออันนี้คือ
ไก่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 โอ้
ตาม Kiddee ไปเลยครับ Kiddee บอกเพื่อนๆตามมาครับ
ตามมาครับ
สวยไหมตรงนี้สวยไหมอายืนนี่ก็ได้ กระโดดน้ำไหมครับ <laughs> ข้างล่างเป็นอะไร
บ่อน้ำ
เป็นบ่อน้ำ
คือ
พี่ว่ามีปลาไหมล่ะ
มันไม่ไก่มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
อยู่สิครับ
เดี๋ยวนะนิ้วเป็นในน้ำแล้วนะ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้จะมาดริบกาแฟกันนะครับตามไปดูกันเลยครับ
เราอยู่ เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ดริบกาแฟ
ดริบกาแฟเหรอครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับมาบอกพี่สิ
อุปกรณ์มีเก้าอี้
มีเก้าอี้แล้วมีอะไรอีก
เพื่อนครับเนี่ยแกดริบกาแฟนะครับ
อ๋อเหรอแล้วพี่จะกินไหมกาแฟ
ไม่กิน
ไม่กินมันเป็นยังไงรสชาติ
ผม
ขม
ทำไมรู้ว่ากาแฟขมครับ
ทำไมรู้
ป้าบอก
ป๊าป๊าบอก เคยลองชิมดูไหมครับ
เคยครับ
เคยเหรอครับแล้วเป็นยังไงรสชาติ
ผมมากเลยครับ
ขมมากเลย <laughs> ได้ยัง
มันเป็นผง มันไม่เป็นผงแล้วครับ
โอเค
บรรยายหน่อยลูกทำอะไร พี่ดีครับพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
กาแฟอยู่
บดกับ
ฮะ
พังเลยเมื่อกี้จ่ายไปสี่ร้อยแล้วเนี่ย
บดกาแฟบดกาแฟ
ก้มมากลูกแก้มบังปากแล้ว
เอาไม่ไม่อีกอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
หมุนอีกด้านอ่า
อีกด้านหนึ่ง
มามาทำให้
หมุนมาอีกด้านหนึ่ง
เออหมุนหมุนมาทางนี้ทางนี้
อร่อยไหมเนี่ย
ยังเป็นเม็ดอยู่เลย
อือหือพลัง
เอ้ย
ตรองมากลูก
ได้ยัง
มา
ไปห้องเดิม
อยากไปไปห้องเดิม
ไปไหน เดี๋ยวฝนมาอีกแล้วลูก
ได้อยู่ได้อยู่
ทำกาแฟ
ทำกาแฟอ่ะที่นี่ทำกาแฟยังไงครับ
วนไปอยู่นี่แหละไม่ทำกันไม่เสร็จสักที
ไหนครับทำกาแฟยังไงครับอ่ะ
จะมาละ
ทำให้อาปาดูหน่อยครับ เทกาแฟอย่างนี้นะครับอ๋อทำกาแฟ
มันน้ำหนองมา
ออกมาไหม
มันใส่ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันวันนี้เราอยู่ที่ไฮนาคาเฟ่ครับ
เรามาทำอะไรครับวันนี้
นี่จะมา มามาภูผาม่านครับ
ภูผาม่าน
เราเรามีโรงแรมแล้วด้วยครับ
อ่าไปดูโรงแรมซิว่าเอ้ยไปดูวิวครับเป็นไง
วิวสวย
ชี้เพื่อนดูสิครับว่าเป็นไงครับวิว
ภูเขา
โอ้โหภูเขา
ภูเขา
แล้วยังไงครับ
แล้ว
อันนี้มีมีอะไรให้นั่งด้วย
มีซุ้ม
มีซุ้มเพื่อเต็นท์
เรียกว่าเต็นท์
เต็นท์เออมีเต็นท์ให้นั่ง
เต็นท์เต็นท์ให้ให้นั่งครับ
Round, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything.
เพื่อนๆครับทายสิว่าไหนเป็นน้ำของใครถ้าถ้ารู้แล้วบอกเลยนะครับ
เราใครเป็นน้ำของใครครับ
อันนี้เป็นน้ำของปู่ครับ
เหรอ
อันนี้เป็นน้ำของ
ไม่ใช่
น้ำของ
มามา
อันนี้เป็นน้ำของป๊าป๊า
โอเค
โอเคได้
เราก็กินจะเริ่มกินแล้ว
จะเริ่มกิน อร่อยไหมครับ
ใช่ไหม อ่ามาให้ป๊าป๊ามานั่ง
มันควรหันหลังนะถ้า อันอันนี้แบบมองไม่เห็น พูดเลย นี่แบบพี่มองไม่เห็น หนูบอก พูดสิ
A I O U A I O U ไปต่อ A I O <laughs> ไปต่อ A I O U ไปได้ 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 A I O U <laughs> อ่าตาย
ทำไมอ่ะ
<laughs> เอ้าก็ขยับไง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เราจะมาล่องแพนะครับกินข้าวในแพเลย
พาพาพา ไม่ต้องกลัวลูกมาม่าก็ไม่เคย
มามาครับ
ลงทางไหนครับ ทางก้อนหินนี้เลยครับมาป๊าป๊าจับไว้
ยังไง
ลงทางก้อนหินนี้เลยนะค่อยๆเดิน เดินดีๆ
ยังไงครับ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวระวังให้
พูดอะไรครับ
มันลื่นมันลื่น
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับไม่เป็นไรลูกค่อยๆเดินมาก่อน
ไหนครับ
เดินมาก่อนเลยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ตรงไหนนะครับ
ตรงนู้นน่ะ
ถ้าตรงก้อนหินพี่ก็ว่าชันนั่นแหละ มันชันตรงนี้ อย่าพึ่งเข้าไป
เดี๋ยวแป๊บ
เราเราอยู่ที่เรือ แพกันแล้วนะครับ
สวยไหมลูกสวยไหม
สวยครับอันนั้นคือเรืออะไรครับ
เรือ ข้างหน้าเผื่อใครอยากตกปลาหรือเปล่า โอ้ สวยมากเลยอะลูก
ไม่ใช่นะเป็นเรือที่พี่จะขับใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลยพี่จะ
เราจะนั่งกินตรงไหน
เรานั่งกินตรงนี้เลยนี่ตรงมีโต๊ะอาหาร ดีไหมครับ
ดีครับ
พี่เดียวเอาก่อนเลยไหมล่ะ
พี่เก่งมากเลยอ่ะ
เจ๋งมากพี่เก่งมาก
เก่งมาก โอ้โหพี่เก่งอ่ะ
เออนี่ไงไปล่องเรือล่องแพกันนะครับ
ต้องแพ้ของแท้
ของแท้เลยลูก
วันนี้พี่กำลังเอ่อมามามาอยู่กลางกลางน้ำอยู่นะโอเคแพ
เหรอครับ
มามานะมันคือร้านอาหารแต่นี่เขามีให้เลือกสองอย่างคือแพกับร้านอาหาร
เหรอแล้วเราอยู่บนไหนล่ะ
ใช่ไหม
เราอยู่บนแพ
ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
This year, it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you.
เพื่อนๆครับเรากำลังจะกินไอติมแล้วครับเดี๋ยวเราให้มันละลายกันนะครับ
เรามาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ร้านอาหาร
ร้านอาหารชื่อว่าร้านฟาร์มคิด
ใช่ครับ
เรามาดูอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันละลายก่อน
To be making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da La, oh, oh, oh.
ความคิดครับ
ฟาร์มคิดครับ ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
มีของเต็มไปหมดเลยครับ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ตัวอาหารข้างคาวภูเขาข้างคาวแค่นี้ครับ
แค่นี้ครับเหรอ มีแมวไหมล่ะ
มีครับ
อ้าวแมวหายไปแล้ว ไหนแมวไปแล้วลูกกลับไปแล้ว มันง่วงนอน
ไม่ออกไปแล้วเพื่อนๆ
เดี๋ยวดูค้างคาวสิลูกดูค้างคาวมีไหม นี่ค้างคาวบินมาแล้วเนี่ย
มันไม่เห็นมี
นี่ไงข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ย ข้างบนท้องฟ้า
ไม่เห็นมีเลย
ตัวเล็กๆ แต่ว่าอ่ามันยังบิน พวกนี้คือบินไม่ทันเขา บินไม่ทันเพื่อน
ไม่ทำเพื่อนเกิดอะไร
เพื่อนก็บินไปก่อนแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้จะอยู่ในแพนอนในแพทำอะไรในแพหมดเลยนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวนอนก่อนนะครับ
ต้องให้อาปาถ่ายยังไงนะ
ให้มาม่ากับป๊าถ่าย
ให้อาปากับมาถ่ายรูปยังไงนะ
ตบ
ซบกัน เพราะว่าอะไร
แข่งกัน
<laughs> แล้วพี่มีแฟนไหมลูก ชื่ออะไร
คนปัจจุบันนะ
เอาอ่ะ
อมงอัด ได้เลยเหรอ
ไม่ได้บอกว่าคุณปัจจุบันล่ะ
เออมีมาหลายคนแล้วไง ก็ให้บอกคนปัจจุบันไง
Here, it's just gonna be you and me. Hang by the fire.